เตรียมตัวไปสัมผัสความสวยงามของเกาะล้านได้แบบสบายกระเป๋า กับ 10 ที่พักเกาะล้าน ราคาถูกหลักร้อย ที่เราได้คัดสรรมาให้ในวิดีโอนี้ บอกเลยว่าแต่ละที่พักนั้นบรรยากาศดี ใกล้ทะเล แถมยังคุ้มค่าเกินราคาหลักร้อยที่จ่ายไปแน่นอนครับ สามารถเช็คราคาแต่ละที่ได้ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดหรือรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่ที่พักแรก Amiigo Kohlarn ที่พักสุดคุ้มบนเกาะล้านฝั่งท่าหน้าบ้าน เดินทางสะดวกด้วยบริการรถรับส่ง แถมยังใกล้ตลาดและเซเว่นอีกด้วย ตัวที่พักตกแต่งสไตล์โมเดิร์น สีสันสดใส สบายตา ให้บรรยากาศผ่อนคลาย ห้องพักกว้างขวาง อุปกรณ์ครบครัน ทั้งไดร์เป่าผม ตู้เย็น ทีวี แอร์เย็นๆ และที่นอนนุ่มๆ พร้อมผ้าห่มหนาๆ นอนหลับสบาย คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ไปเลยครับ 2. The Seathru Koh Larn ใครมองหาที่พักหลักร้อยบนเกาะล้านต้องที่นี่เลย ราคาดีมาก แถมบางช่วงมีโปรแถมมอเตอร์ไซค์และอาหารเช้าด้วย คุ้มสุดๆ ห้องพักสไตล์เรียบง่าย แถมยังอยู่ใกล้แหล่งของกิน ตลาดและเซเว่นอีกด้วยนะครับ เดินทางสะดวกสบาย แม้จะห่างจากหาดไปหน่อย แต่ถ้ามีมอเตอร์ไซค์คู่ใจก็ไม่หวั่น ที่สำคัญยังใกล้ท่าเรือหน้าบ้านอีกด้วย เที่ยวได้ทั่วเกาะชิวๆเลยครับ 3. The Rest Hotel ที่พักสุดคุ้มหลักร้อย ใกล้ชุมชน เดินทางสะดวก ใกล้หาดแถมยังมีบริการรถรับส่งถึงท่าเรืออีกด้วย ห้องพักสไตล์โมเดิร์น กว้างขวางสะอาดตา มาพร้อมระเบียงส่วนตัวกว้างๆ ให้ชมวิวสวยๆ ได้แบบเต็มตา แถมยังมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าสำหรับคนที่อยากออกไปตะลุยเกาะแบบชิลๆ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ไปเลยครับ 4. The Secret เกาะล้าน ที่พักสุดคุ้มสไตล์มินิมอลบนเกาะล้าน เดินทางสะดวกมากครับ เพราะมีบริการรับส่งจากท่าเรือถึงที่พักเลย แถมยังมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าพร้อมน้ำมันเต็มถังอีกด้วย บอกเลยว่าซิ่งเที่ยวรอบเกาะได้สบาย บรรยากาศที่พักเงียบสงบเป็นส่วนตัว ห้องพักตกแต่งเรียบง่าย แต่ครบครัน ทั้งทีวี ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น ไดร์เป่าผม แถมยังมีอาหารเช้าเบาๆให้ด้วยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ไปเลยครับ 5. Blue Sky เกาะล้านรีสอร์ท ที่พักหลักร้อยสุดปัง บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคา ตัวที่พักตั้งอยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยว เดินทางสะดวกติดถนนใหญ่ ใกล้ภูเขา บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว แถมยังมีรถรับส่งท่าเรือฟรีอีกด้วยนะ สไตล์ที่พักออกแนวโมเดิร์น ตกแต่งสวยงาม ภายในห้องพักกว้างขวาง มีทั้งไดร์เป่าผม สมาร์ททีวีพร้อม Netflix YouTube แถมยังมีรถมอเตอร์ไซค์พร้อมน้ำมันให้เช่าด้วย 6. The Castello Resort โรงแรมสไตล์วินเทจดูดีมีกลิ่นอายผู้ดีอังกฤษครับ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือ บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อน มีสวนสวยๆ ให้ถ่ายรูปเล่นเพลินๆ ห้องพักตกแต่งเรียบง่ายแต่ครบครัน มีทั้งตู้เย็น แอร์ ไดร์เป่าผม และของใช้ในห้องน้ำให้พร้อม แถมยังมีพื้นที่หลังห้องเล็กๆ ด้วยนะ ใครชอบความคุ้มบอกเลยว่าตอบโจทย์ เพราะราคาหลักร้อย แต่ได้ feel โรงแรมสวยๆ แถมยังมีรถรับส่งจากท่าเรือ และมีร้านอาหารใกล้ๆ อีกด้วย 7. บ้านต้นไผ่เกาะล้าน ใครมองหาที่พักราคาหลักร้อยบนเกาะล้านแบบคุ้มๆ ต้องมาลองพักที่นี่เลยครับ กับราคาเริ่มต้นหลักร้อย ได้ทั้งห้องพักใหญ่ แอร์เย็นๆ พร้อมมอเตอร์ไซค์น้ำมันเต็มถังให้ขับเที่ยวรอบเกาะ ทำเลที่ตั้งใกล้ทั้งเซเว่น ตลาด และท่าหน้าบ้าน แถมยังเดินทางไปหาดต่างๆ ได้ง่ายอีกด้วย สไตล์ที่พักเรียบง่ายแต่สะดวกสบาย มีอาหารเช้าแบบข้าวต้มให้ด้วยนะ 8. ที่พักบ้านเก๋เกาะล้าน ใครมองหาที่พักหลักร้อยแบบคุ้มๆ บรรยากาศเงียบสงบเป็นส่วนตัว ต้องมาลองพักที่นี่เลยครับ สไตล์บ้านพักสบายๆ แถมได้ feel เหมือนอยู่บ้านตัวเองด้วยนะ ห้องพักก็เรียบง่าย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งกาแฟ น้ำดื่ม แถมยังมี Wi-Fi แรงๆ ให้เล่นเน็ตแบบไม่สะดุดอีกด้วยครับ ที่สำคัญคือเขามีมอเตอร์ไซค์ให้ใช้ฟรีตลอดทริป ขับเที่ยวได้สะดวกสุดๆ ไปเลย 9. รีสอร์ทรังนกน้อยเกาะล้าน ที่พักหลักร้อยบนเกาะล้าน ตั้งอยู่ใกล้ร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว เดินทางสะดวก แถมยังมีบริการรถรับส่งจากท่าเรือ และรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยครับ สไตล์ที่พักเรียบง่ายสบายๆ ให้บรรยากาศเหมือนมาพักบ้านญาติ อบอุ่นเป็นกันเอง ห้องพักกว้างขวาง เตียงนุ่มนอนสบาย มีพื้นที่ส่วนกลางให้นั่งเล่นทำปิ้งย่างได้ แถมยังมีอาหารเช้าอย่างข้าวต้มให้ด้วยนะครับ คุ้มค่าเกินราคาไปมาก 10. Slow Life เกาะล้านรีสอร์ท ที่พักหลักร้อยสุดคุ้มใจกลางเกาะ บอกเลยว่าคุ้มค่าเกินราคา บรรยากาศร่มรื่น สบายๆ เหมือนอยู่บ้าน แถมเดินทางสะดวกใกล้ท่าเรือหน้าบ้านด้วย มีบริการรับส่งถึงท่าเรือ ตัวที่พักตกแต่งน่ารักสไตล์อบอุ่น เป็นกันเอง เหมาะกับนักท่องเที่ยวที่ชอบวางแผนการเดินทาง และคุมงบ ใกล้ร้านอาหาร ร้านค้าและคาเฟ่มากมาย ใครมองหาที่พักราคาสบายกระเป๋า ต้องมาลองพักที่นี่ดูครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้นะครับ วิดีโอหน้าพักหลักร้อยจะพาไปแนะนำที่พักดีๆที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยครับ